โอ้แม่นรถผู้ใดน้อมาคันงามแท้น้อบัดนี้เนาะ เอ้า อ้ายเฮ็ดหยัง
โป้สีรถ
เอาทักทายแฟนคลับจักหน่อยแหน่นี่
สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนคลับสวนสามน้อยฟอนอมพ้นครับผมโป้สีรถพี่น้อง
อืม
เฮ็ดสีรถเฮ็ดเองครับผมบ่มีเงินจ้างสร้าง
อืม ไปทางใดมื้อนี้คือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเที่ย
<laughs>
พากันไปทางใดคือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเที่ยเบิดมื้อเบิดเว็น
โอ้ มื้อนี้ไปสมัครงานพี่น้องไปสมัครงานไปสมัครงานอยู่ตลาดไป
เออ สมัครงานแนวใดอีกเจ้า
สัมภาษณ์งาน
เจ้าสิเซาลำติเดี๋ยวนี้คือได้ไปหาสมัครงาน
สัมภาษณ์งานในตลาด ก็บ่ล่ะโควิดที่มาเฮงได้ล่ะหามันมาบ่ได้ลำเฮ็ดจังใด
เอ้า อืม
ต้องหางานสำรอง
เนี่ย มันงานแนวใดเนี่ยน่ะ
มาโลดบัดนี้ได้งานแล้วเพิ่นรับแล้วบ่ได้ย้านโควิด
มันมันคือสิง่ายดายแท้
ให้มันมาโลดบ่ได้ย้านเรามีงาน
งานแนวใดมันคือสิรับง่ายรับดายแท้
เอ้า เขาบ่ได้รับอย่างยากมากมายเด้มันเป็นงานสบายๆเพียงแค่ว่าเขาเป็นคนพูดเพราะ
เอ้า โอ
เป็นค้นเว้าม่วนลูกค้าติดกะ
อืม
ฝากประกาศไปทางด้านพี่น้องหมอลำผู้ใดในช่วงโควิดคันแม่นเขาบ่ให้เล่นการเล่นงานอีหลี
อืม
ครับผมก็มาเฮ็ดงานนำสวนอาสามเพิ่นรับ บ่จำกัดอัตรารับหลาย
อืม เขาเอาวุธปอใดเดี๋ยวนี้
บ่จำกัดวุฒิขอแต่เขาเป็นคนเว้าม่วนรายได้ก็ดีมื้อละพันกว่าก็ได้
บ่จำกัดวุฒิ โอ้มื้อละพันพู้นล่ะว่าติ
ผู้ลางคน สองพัน ก็ได้ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็ไปฝึกงานนำเพิ่นเบิดมื้อละมื้อน่ะ
โอ้ย อืม คันมันได้ดีปานนั้นก็เว้าสู่ฟังแหน่เป็นหยังสิได้ไปเฮ็ดนำ
เอาสิไปเฮ็ดก็บ่ยากเพิ่นรับเบิดผู้ใด
อืม
<laughs> หมอลำในช่วงโควิดอะครับผมหลังคันแม่นบ่ได้เรียนก็ไปเฮ็ด
เอ้า มัน งานแนวใดเดี๋ยวนี้เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เป็นหยังคือว่าไปฝึกงาน
มื้อนี้ฝึกเบิดมื้อแล้วมื้อน่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เป็นหยังมันเป็นงานแนวใดเดี๋ยวนี้
มันก็ มันเป็นงานง่ายๆงานบ่ได้ยากมากมายอิหยังดอก
เอ้า
ก็เฮ็ด
โอ้ย โอ้ยบอกให้เฮ็ดก็เฮ็ดปุ๊บปั๊บเนาะ
ง่ายๆ
เอามันง่ายปานนั้นตั่วนี่แหม
อืมก็
เนี่ยเอ้า
ฮัดทันหน่อย
มาเฮ็ดจั่งซั้นบัดนี้เอ้า
นะ
เฮ็ดจั่งซั้น
มันเป็นสโลแกนของบริษัทเขาเขาต้องเฮ็ดที่
โอ้มันเป็นสสโลแกน
แหม
เป็นนโยบายแล้วว่าติ
เป็นสโลแกนแล้วก็เขามีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง
โอ้ห่วย อืม
นั่งขานี่จักหน่อยฮะกะ ครับไอ้ครับ
เอ้าเอาคือเฮ็ดแนวนั้นบัดนี้เอ้า
ขอเงินซื้อข้าวแหน่ผมบ่ทันกินข้าวแต่มื้อเช้านี่แม่ไอ้โอ้ครับผมเจริญ
โอ้ย อันขอทานตั่วนี่แหม
เจริญเจริญเด้อครับเด้อเย้ๆผมเงินยี่สิบบาทแน่เย้ผมบ่ทันกินข้าวแต่มื้อเช้านะครับ
โอ้ย มันขอทานตั่วนี่แหม เจ้าบ่ย้านตำรวจจับติเดี๋ยวนี้
โอ้ยไปย่านหยังเนาะโอ้โควิดมาบ่มีเงินใส่พี่ผมขอเงินแหน่เอ้ยจากยี่สิบบาทแหน่เอ้ยโอ้ขอบคุณหลายๆครับเจริญเจริญเด้อเย้เด้อลำๆรวยๆครับผ้ม
โอ้ โอ ย เอาตำรวจมาแล้วบัดนี้ โอ้ยห่าแดกดากมึงเอ้ย บัดใดแท้มันขอทาน